สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ พาเข้าแต่สวนแต่นา พาหว่านแต่ผักนะคะ วันนี้เรามาทำ กับข้าวกันค่ะเพื่อนๆ ตอนเช้าๆซุปขนุนค่ะเพื่อนๆ แต่บ้านสวนเรียกยำนะคะ ยำขนุนก็แตกแขนงไปค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่ บางคนก็ใส่ กากหมูใส่หมูสามชั้น แล้วแต่จะใส่กันค่ะเพื่อนๆ มันแตกแขนงไปนะคะ ตามรสปากของแต่ละคน แล้วแต่ชอบค่ะเพื่อนๆ เป็นอาหารพื้นบ้าน ที่ทุกคนชอบมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีแม่ค้านำไปขายคือข้าวต้มไปขาย ได้ขายดีมาก สดๆก็ได้ขายดีมาก เพราะว่าคนนิยมกินมากเลยค่ะขนุน เรามาทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือพืชผักหลังบ้านเราค่ะเพื่อนๆจ๋า ผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักกาดขาวเด็ดแต่ใบมาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใบบัวบกค่ะ บ้านสวนนำมาปลูกไว้ เริ่มงามก็เก็บแต่ใบเขาอย่างนี้แหละค่ะ มากิน อันนี้ผักชีค่ะเพื่อนๆ หอมป้อมบ้านๆค่ะ หอมป้อมบ้านๆ อันนี้ต้นหอมค่ะ กินแต่ใบค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือ อะไรนะ ผักเป็ดญี่ปุ่นแล้วแต่จะเรียกนะคะ มันหลายชื่อเรียกได้หลายอย่างลองมากินเป็นครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆ บ้านสวนใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูด งาค่ะเพื่อนๆ งาดำ งาดำซื้อมาค่ะ ซื้อแบบคั่วแล้ว แล้วก็เราก็มาใส่ขวดไว้เพื่อจะให้เขาหอมแล้วก็ไม่ให้เขามีกลิ่นเหม็นสาบตำแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็มีหอมกระเทียมมะเขือเทศ พริกป่น อากาศหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ หนาวเล็กๆแล้วค่ะ ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้ว มีดอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ ผักชีเรามาก็ล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ หอมป้อม หอมป้อม หอมป้อมบ้านๆเรานี่จะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นผักชีแบบต้นใหญ่ๆนะมันไม่หอม เอานั้นเอาไว้แก้มค่ะเพื่อนๆ แก้มนู่นแก้มนี่ มันจะไม่หอมมากอันนั้นนะต้นใหญ่กรอบ แล้วก็เป็นผักชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ใบมะกรูดนี่หอมหอม กระเทียมสับค่ะเพื่อนๆสับเพราะว่ามันกลีบใหญ่เป็นกระเทียมจีนกลีบใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่สับแล้วตำไม่แหลกเพราะครกนี้ลื่น มาเลยค่ะสากโบราณของเรา ตำพอให้มีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะขนุนต้มสับแล้ว ใส่ลงไปเลย ใช้มือนี่แหละค่ะเพื่อนๆ บางคนเขาก็นำไปผัดนะคะ ยำขนุนแบบบ้านๆค่ะเพื่อนๆคั่วขนุนใส่พริกแกงค่ะเพื่อนๆถ้าเป็นคั่วก็คือใส่พริกแกงใส่หมู3ชั้นใส่กากหมูอันนี้เป็นยำค่ะ ยำแบบบ้านๆ ใส่งาเลยค่ะเพื่อนๆมันจะดำนะคะอย่าตกใจ ใส่มะเขือเทศค่ะเพื่อนๆใส่เล็กน้อยค่ะพอให้มีรสเปรี้ยว ไม่ใส่เยอะ น้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆ ปลาร้าเดี๋ยวนี้ก็กินปลาร้าต้มปลาร้าขวดค่ะเพื่อนๆเขาปรุงรสมาแล้วนะคะ ใส่อีกนิดนึง แล้ว เดี๋ยวนี้เรากินอาหารกันก็เราก็ไม่ได้กินแต่แกงเนาะเรากินพวกผัดพวก ปิ้งพวกย่างกันก็เลยปลาร้าก็เลยไม่ค่อยเปลืองค่ะเพื่อนๆแป้งนัวค่ะเพื่อนๆ แป้งนัว ใส่มั่งค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะเพื่อนๆ ต้นหอมผักชี ใส่น้ำปลา น้ำปลาก็น้ำปลาอย่างดีนะคะเพื่อนๆจะได้มี รสชาติหอมอร่อยค่ะ อ้าว ใส่พอประมาณค่ะนี่ค่ะน้ำปลา คลุกเคล้าเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้กินสดๆแบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆเราตำแบบนี้แล้วก็กินแบบนี้ก็ได้บางคนก็เอาไปผัดค่ะ ผัดก็จะมีมันจะได้สุกนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีความหอมสุกอะไรคือเครื่องของเขาเนี่ยค่ะสุก เพื่อนๆคะดูสิเขาจะเป็นผงๆแบบนี้แหละค่ะ ตำให้เข้ากัน เมื่อก่อนก็จะใส่หนังแล้วก็ใส่หอยนะคะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรละ หอยขม อร่อยมากค่ะ แซ่บเวอร์ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆซุปขนุนหรือว่ายำขนุนค่ะใส่งาค่ะเพื่อนๆใส่งาคั่วงาดำ นี่ค่ะ อร่อยมากๆ แซ่บเวอร์ค่ะ อร่อยใน3โลกค่ะเพื่อนๆ กินกับผักบ้านๆผักที่เราปลูกเองค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไปซื้อขนุนที่ตลาดที่ว่าเขาขายผักบ้านค่ะ เขาขายถุงละ10 บาท ลองมาทำดู ถ้าอยากใส่หมูก็หมู3ชั้น ทอดให้กรอบก่อนแล้วก็มาใส่ค่ะเพื่อนๆจะอร่อย ถ้าอยากกินผัดก็เอานำไปผัดค่ะ นี่คือ ซุปขนุนบ้านๆเราค่ะเพื่อนๆ กินแก้มกับผักสดๆค่ะ แล้วก็มี ไก่อบค่ะเพื่อนๆ ไก่อบมันสุกแล้วแต่ ไม่ได้หันไปดูไม่ได้หันไปเอาออกอบหม้ออบลมร้อน ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ วันนี้กินข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆ เป็นข้าวเหนียวดำปนข้าวเหนียวขาวค่ะ ข้าวเหนียวดำสมัยก่อนเรานี่จะมีกลิ่นหอมมาก แต่นี่ข้าวเหนียวดำดำก็คือดำจริงๆ แต่ไม่หอมค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆทำซุปขนุนนะคะ พาเพื่อนๆอยู่บ้านค่ะ คลิปนี้ก็ ดูหน้ากันหน่อย คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ